ช่องทางในการทำงาน เรามาดูเรื่องราวของสาวไอซ์ ปรีชญากันค่ะสำหรับไอซ์ ปรีชญาที่สำคัญเธอยังเป็นเน็ตไอดอลต้นแบบในเรื่องของการใช้ภาษาอังกฤษให้กับวัยรุ่นในยุคนี้ด้วยนะคะทำความรู้จักกับสาวไอซ์กันสักนิดละค่ะ เธอคนนี้จบมาจากโรงเรียนสตรีวิทยา 2 คน เธอมีชื่อจริงว่าปรีชญา พงษ์ธนาดิกร เกิดวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2533 ค่ะ ภูมิลำเนาเป็นคนกรุงเทพมหานคร ส่วนสูงอยู่ที่ 169 เซนติเมตร จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนสตรีวิทยา 2 ศึกษาระดับปริญญาตรีที่คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ สาวไอซ์เคยศึกษาที่โรงเรียนนานาชาติมาก่อนในช่วงประถมค่ะ ทำให้เธอนั้นค่อนข้างจะมีพื้นฐานภาษาอังกฤษที่ดี ก่อนจะเข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนสตรีวิทยา 2 เธอเคยศึกษาที่มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ คณะศิลปศาสตร์ด้วยล่ะค่ะ ในสาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจทำให้เธอมีความสามารถในด้านของภาษาอังกฤษเพิ่มมากขึ้นไปอีก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มี skill ทางด้านของการใช้ภาษาอังกฤษเป็นอย่างดีเลย นักแสดงช่อง3มีคนที่กำลังจะหมดสัญญาเตรียมเปลี่ยนสถานะเป็นนักแสดงอิสระ ล่าสุดนี้ 19 มีนาคม 2564 ได้เจอกับนางเอกสาวไอซ์ ปรีชญาค่ะโดยเธอนั้นเปิดใจถึงประเด็นดังกล่าวพร้อมกับตอบว่าโดนชาวเน็ตแซะหลังจากพากย์เสียงของซีรีส์เกาหลีตัวละครของมเหสีคิมโซยง จากซีรีส์เกาหลีชื่อดัง Mister Queen ได้ข่าวว่าสัญญาจากช่อง 3กำลังจะหมดแล้ว ใช่ไหมเธอก็บอกว่าใช่แล้วค่ะ ตัดสินใจแล้วใช้คำว่าเป็นนักแสดงอิสระ ใช่ค่ะ ตัดสินใจแล้ว เราได้คุยกับทางผู้ใหญ่เรียบร้อยไหมก็คือเดี๋ยวมีการนัดคุยกันค่ะ จริงๆยังไม่ได้ตัดสินใจเลยว่าจะเป็นนักแสดงอิสระหรือว่าจะมีการเซ็นต่อ เนื่องจากว่าสัญญาเนี่ยยังไม่หมดด้วย เลยยังไม่ได้เข้าไปคุยกับทางผู้ใหญ่แต่ใกล้แล้วค่ะ ที่จะเข้าไปคุย และตัดสินใจว่าจะเซ็นต่อหรือเป็นอิสระ งานนี้ก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ